เขาก็จะไปเน้นว่าได้หน่อยหลายเถอะเขา
เออ
ไปม้วน
ก็กินเนาะดำเนาะ
ด้วย
เอามากูก็ยังขี้ข้านเฮ็ดนี่เดี๋ยวกูบ่ว่าอยากให้เอามาหลายดีเด่น
อันนั้นค่อยหอบให้
เห็นบ่เน่าเสี้ยวอยู่หัวอยู่นำหมู่น่ะ
ยายเจ๊ก เติบหนึงนี่น่ะนี่กินกังมันนั่นน่ะ
เออ เดี๋ยวมาหลายยังว่า
โอ้ยไทยจังได๋
มาแล้ววันนี้เราเฮ็ดปลาแดกกันอีกเพียง
หมูสูไปหากินหมูสูกับพ่อแล้ว
หมดแล้วมาเดี๋ยวบัดหน้าได้จะไปขายให้โยมอยู่ดอก
มันถามจะว่าได้กินหยังเลี้ยงรู้ลงไปมันทำไว้เขาสิลาบเหนียวตัว
เดี๋ยวเพิ่นเว้าอยู่ลาบปะโตโอ้ยบัดหน้าเดี๋ยวสิเอาไปขายให้โยมอยู่ดอก
เออ ขายโหลดขายเอาเหล่าเล่า
ขายเอาเหล้าล่ะแลกเหล้าล่ะ
สูมันจะไปเสียเงินให้เรา
<laughs>
เอาเราขึ้นนี่เป็นหยัง
จากหลายบ่ได้แล้วมุดลงไปตำใหม่เลยโอ้
อืม
ไก่อุ้ย
เอา EP นี้ แรกนี่ก็ลาบปลาตองครับพี่น้องลาบปลาตองกาย
ใหม่มันบ่อยู่ลมเด้มันเป็นงางอยู่ถึงอยู่
หรือเขาเอิ้นอิหยัง
ใส่เอาดอกว่า
ลาบปลาตองเอิ้นปลาตองปลากายบ่เขาเอิ้น
ตรงนั้น
ลาบปลากายลาบปลาตองเอาแล้วแต่ไผสิเอิ้นเนาะบ้านผมเอิ้นปลาตองเอา โอเคเชฟตายเพิ่นกำลังลุย นี่ละไอ้ วัตถุดิบที่ไปหาได้มามื้อนี้ละถามจริงก็ได้เยอะอยู่หั่นล่ะ แต่ว่าเอาสิมาเฮ็ดกินแลงก็คงจะเป็นลาบปลาตองนี่แหละ ลาบเหนียวแฮ่งคนแฮ่งขึ้นว่าซั่น
ใช่ปะเดียว
ปลามาแต่ปลามาลาบแล้วเลย
ลาบแล้ว
ครับเดียว
เอาปลาไปสิเอาแล้วไปสิที่ลาบแล้ว
ลาบแล้ว มื้อนี้สิลาบแล้วครับพี่น้องลาบแล้ว ฟังผิดว่าห่วยไปเอาแล้วเอานกแล้วมาซะบ่แม่นนี่ ลาบแล้วลาบเหนียวครับ
ลาบแล้ว
เชฟเพิ่นกำลังขูดอย่างไง อ่ะก็
ตึกปลาไปเอาแล้วมันตอนใดคือสิได้ลาบแล้ว
นี่ปลาตองกายครับ ปลาตองกายคนละแบบเนาะ
จุดนี้มีจุด
ตัวนี้มีจุดตัวนี้ ก็
ตัวนี้มีจัด
ตัวนี้มีจัด นี่ก็บ่มีลายนี่ปลาตองธรรมดาบ่มีกายครับ มีแต่เลย เลยกับกายกันบ่ ย่างกายเหรอ เดินเลย เอา นี่วิธีการเฮ็ดเอาเนื้อปลาเนาะซ้อนขูดเอากระบวงสูดขูดเอาขูด แจ๋วแจ๋ว เอามารอชม ขั้นตอนของเราเรื่อยๆครับ การเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนี่ยสปอนเซอร์หลักก็อยู่เหมือนเดิม กินของ ข้าวก็ต้องมีแนวแก้ข้าวครับพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศก็ กระต๊อบไอ้
เอาเนาะ
กระต๊อบน้อยเหมือนกันครับ กระต๊อบน้อยเช่นเคย ที่ส่องซุ้มเหมือนเดิมเขาหั่งนะ ไปมาเบิดมือเขาหั่งต่างคนต่างไปให้ภารกิจ มื้อนี้ก็ไปหาปูหาปลานำกันล่ะมาก็มาเขาหั่ง เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเอารอติดตามกัน ไปเรื่อยๆครับกับเมนูนี้ลาบป่าตอง ลาบแหลวครับผม เนื้อปลา เดี๋ยวเพิ่นก็จะ หลังจากแล้วเพิ่นก็จะตำให้ละเอียดให้มันเละแล้วก็น้ำร้อนอุ่นๆมาใส่
สิเจ้าขุดฮากไม้ให้แต่เช้านะ
ฆ่าเชื้อ
ขุดลงจน เพียงแอวนี่เว้ยจังเห็นฮาก
พี่น้องบาดนี้ส่วนกลางมันเฮาเลาะออก เรียบร้อยเลาะเรียบร้อย ทำ เลาะกระดูกลงหม้อไว้ บึ้ม ลงหม้อครับบัด เพื่อหยังเพื่อให้เป็นน้ำต้มน้ำซุปมัน เรียบร้อยลงหม้อ ติดตามขั้นตอนต่อไปจ้า อ๋อเนาะ เอา หั่นข่าใส่น้ำพี่น้อง หั่นข่าใส่น้ำแล้วก็จะค่อยตำครับพี่น้องเนื้อมัน ชุนพูนโอ้เนื้องามแฮง แจ๋ว ก็สิยำข่าใส่น้ำ
เนี่ย ว่าสิเอาสากทุบ ทุบปูมันซอยแงบๆ อะ
ทุบจักหน่อย
ว่าน่ะเดียวโลดนะ นะซอยแม่นโลด
โอ้ก็เอาม้วนส่วนตำม้วนนั่นก็ทุบที่ใดม้วนเหลือน่ะ เออ มาพี่น้องปรุงต้มนิดหน่อย
เนี่ย
นิดหน่อย เนี่ยมะขามใส่ หลับตาใส่ผงนัวนิดนึงแวบๆ นี่ก็ใส่มะเขือเทศลงไปเนาะ มะเขือธรรมะ เรียบร้อยแล้ว เรียบร้อย โอ้ เบิดซองเลย เบิดแล้วมั้งนี่ สิไปซื้อใหม่นี่ โอ้โห เป็นควยอยู่ ได้หลายแซ่บหลายครับพี่น้อง ทีนี้ก็ตำ พอใส่ข่าใส่ชูรสไปด้วยแล้วจ้า ตำจักหน่อย เตรียมผักก่อนพี่น้องมา
เนี่ย นี่เรามาได้ลูกเขย บาดนี้เป็นจังได๋บาดนะ ลูกเขยถูกจับไว้บอกมันตำรวจมาจับพ่อเฒ่า โอ้ย นี่แหละ
พี่น้อง ใส่น้ำมันฮ้อนลงไป แฮงคนแฮงขึ้นว่าซั่น มา ดอกนี่แฮงคนแฮงขึ้น เย้ย จวดจวด
โอ้ จวด
จวด แฮงคนแฮงขึ้น บัดโธ่
หลายทีมลูกสาว
แฮงคนแฮงขึ้น แฮงคนแฮงขึ้น ไป มึงไปคนอยู่ในสาบ่ทิดติ โยนถิ่มตุ้มลงสาซะ ว่าแล้ว โอ้ย อีพ่อจะเฮ็ดหยังวะเนาะ กำลังสิได้แล้วบ่รู้ว่า เอา ผักเฮาก็ซอยก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ครบ ผักขะแยะ หอมเปรย์ ต้นหอม หอมบัวเฮา ครบเซต อันนี้เพิ่นก็คนของเพิ่นอยู่ ให้เชฟเพิ่นคนของเพิ่นคักๆ เบิ่ง แห้งข้นแห้งขึ้น
พ่อเนี่ย
โอ้เอาทำยังไงตัว โอ้เหนียวตุยๆครับพี่น้อง คำว่าลาบเหนียวเนี่ยบ่แม่นว่าดิบเด้ ต้องใส่น้ำร้อนจนมันสุกพุ่นเด้น่ะ บางคนว่าอีสานกินแต่ปลาดิบมันบ่แม่นเด้ เขาก็ใส่ผ่านกรรมวิธีน้ำร้อนเบิด เบิ่งเดี๋ยวมันเดือดกี่องศาล่ะเจ้าว่านี่ ฟดบกๆนี่น้ำใส่ลงไป เอาโอเค เสียเป็นคนเต็มที่ อ่ะพี่น้อง เรียบร้อยลาบแซ่บๆ แล้วก็ต้มปลา เฮ้ยสดร้อนๆอ่ะ ก็พอดีละ คักๆๆๆ
ว่า
กินข้าวกินน้ำ ฮะ
แบบนี้นี่ ให้เนี่ยเพิ่น
ลาบเหนียวแซ่บๆอ่ะไปพริกป่นเข้าไป เฮ้ยเผ็ดได้จ้า โอ้ยควันคักก็ได้ละเอียดแฮงนี่นะ อ่ะโอ้ยมึงบ่เผ็ดเกินหูไปมึง คักๆเอา โอ้ยลาบเหนียวจนดำพี่น้อง โอ้โห
ดำอยู่ในข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว พริก ข้าวเหนียวนี่คำเขาแข็งค่าอ่ะพี่น้อง บัดนี้ก็
นี่แข็งขา บ่จำจักเทื่อ
บ่จำมือเถื่อ ข้าวเหนียวจนแข็งคามือได้กินเพื่อครับพี่น้องบัดนี้ก็จะแซ่บนำกันครับผมบัดที่นี่ก็แล้วล่ะครับลาบป่าตองสำหรับเชฟตายขึ้นนี่สวัสดีครับผมแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องดีจังบัง